ครับวันนี้พบเจอเดี๋ยวนี้แล้วครับผม วันนี้ เอาเครือเขาหลงนะครับผมพี่น้อง มา บรรจุ ลงในตลับสีผึ้งนะครับเนาะ
เพิ่มเข้าไปอีก
ที่พระอาจารย์เพิ่น เฮ็ดไว้หลายปีแล้วเนาะเป็นห้อยมีแม่น10กว่าปีแล้วมั้งนี่ครับผม
หลายปีละ
ก็เลย ได้ตัวนี้มาก็เลยเอามาให้เพิ่นลง
มวลสารเข้าไปอีก
เพิ่มเป็นมวลสารเข้าไปอีกนะพี่น้อง <coughs> เดี๋ยว เป็นอะไรนั้น เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเลยครับ ขั้นตอนลงมวลสารเดี๋ยวมื้อนี้ผมถ่ายให้เบิ่งเห็นจะๆเลย เด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับ ติดตามเบิ่งเด้อครับเด้ออย่าลืมกดติดตามกด ถูกเจอให้แน่เด้อครับเด้อฝากช่องบ่าวภูไททำมือเด้อครับเด้อครับ กับมื้อนี้วัตถุมงคลสีผึ้งเมตตามหานิยมครับผม
มาค้าขาย
ทำมาค้าขายนะครับ กวางเหลียวหลังนะครับ ใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบใครเห็นใครหลงนะครับ ทำมาค้าขาย ขายดีมีกำไรนะครับผมเดี๋ยว ไปเบิ้งครับผมนี่ครับ
แคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะเนี่ยไม่ธรรมดา
ครอบจักรวาลวัฒนะนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเนาะไปเบิ้งกันเลยครับผม
เมตตา อัดเข้าไปเลย อันนี้ก็หัวเชื่อน้ำมันใส่ไปให้นิดหน่อยไม่ให้ใส่เยอะ ปกติมันก็มีอยู่แล้วในตัวของมันมีอยู่แล้วแต่ใส่ให้พี่เอง เป็นน้ำมันก็จัน เป็นถ้าเรามีน้ำมันจันก็ใส่ได้เรื่องในตัวของมันเอง อันนี้ไม่ให้โทษไม่ให้โทษไม่ให้อะไรนะดีมากเลย หอม เวลามันพระมันจะหอมเย็นเย็นหอมหอมมาก หอมเย็น
กับบรรจุมวลสาร
เพราะว่ามวลสารมีอยู่แล้วใส่เพิ่มให้ไปอีก
แต่อาจารย์มันหอมอะไรอ่ะ
ความต้องการ ฮะ ก็น้ำมันจันยังไงน้ำมันจันแท้ที่ต้องเราใส่ไปต้อง ถ้าให้เขามันมีสดชื่น
ไม่ใช่
สดชื่นถ้าพูดภาษาไทยไม่ค่อยเก่ง
ให้มันดี
ให้มันดีแต่ตัวนี้ก็ใส่ให้ทุกอันนะใส่ให้ทุกอัน เพราะว่ารักษาไว้อยู่เยอะอยู่
ป๊อดโถ สุดยอดสุดยอดเลยครับเนี่ย
เพราะว่ามวลสารเยอะอยู่
โอ้นี่นะ
มวลสาร108อ่ะที่ทำกับครูบาอาจารย์อ่ะ โอ้เยอะไปหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
ให้ไปเลย
บรรจุ
ใช้ลงไป
ใส่ลงไป
แบ่งกันก็ได้เพราะถ้าเราจะไปแบ่งกับเพื่อนกับฝูงแล้วถ้ามันขายดีขายอะไรมันจะได้ขายดีๆ แต่ตัวนี้มันใส่ก็ได้ก็อันนี้มันมีเยอะอยู่ใส่ไปก็เทใส่กันได้ ใส่ไปเยอะไปมันต้องมีเรื่องเสียหน่อยมันเดี๋ยวของเราหมดก่อนนะนี่ อุ้ยลงมาเยอะจังนะ
เทใส่ตลับนี่ใช่ไหม
เปิดเปิดเปิดเยอะมากเยอะมากเดี๋ยว
ใส่ตลับนี้ ใส่ตลับนี้ใส่ตลับนี้
เปิดเปิดเปิด ใช่เปิดใช่เปิด วันนี้วันจันทร์ด้วยวันดีด้วยวันจันทร์วันจันทร์ เด็ดใส่เด็ดอันเที่ยวเขาต้องใส่นางพญาผมหอมเด็ดใส่
นางพญาผมหอม
เด็ดนางพญาใส่ เด็ดใส่เด็ดใส่มือไม่ค่อยดี มืออาจารย์ก็ไม่ค่อยดีมือข้างขวาไม่ค่อยดี
อาจารย์สร้างวีรกรรมมาหลายเนาะ
รักษาเขาเยอะ แต่ก่อน ถ้าเรามีเป็นขวดเราก็ใส่แบบนี้ก็ได้ใส่ได้ใส่ง่ายดีเป็นขวด น้ำมันจันทร์มันจะได้ใส่ ได้
โอ้หอมว่ะ
แปะลงนี่ก็ได้แปะลงเลยเพราะว่ามีเสียอยู่แล้ว เอาเสียพวกนี้ใส่ลงไป เปิดไปเลยเปิดฝาเปิดไปเลย
เมื่อไรจ้ะ
เอามาให้เก่าดิ
ว่ะ ให้เก่าว่ะ คือให้หน่อยแท้เก่าหนึ่งใช้สี่หกคนเนาะ
โอ้ยให้เขาไปสั่งมาก่อนแน่
<laughs> เนี่ยครับมวลสารมวลสาร ใส่เข้าไป เนื้อเนื้อเน้นๆเต็มๆ
อะไรทำมาค้าขายดีๆ เวลาอธิษฐานก็ท่องนะโมสามจบแล้วก็นะเมติก็ได้เอาหัวใจไปแล้วก็ไปเข้าไปก็ได้ สวดเข้าไปแล้วก็อธิษฐานใส่มือมันจะ อะไรที่มันจะทำมือดูดมือเขาตุ๊บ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 เหรอเขาเรียกอะไรภาษาอะไร ต้องคูดเอา
มันสิดูดมือตุบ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 มันสิเต้นตึบตึบตึบ
ปรารถนาเอานะ
โอ้ การครับ โอ้อันนี้มวลสารอันสักอันสุดยอดแม่นบ่อาจารย์
มวลสาร 108ที่ใส่ที่ทำกับอาจารย์
บ่ครับ โอ้ ซื้อเฮือแบบ
พอแล้วพอแล้ว
ซื้อเฮือแบบ หลายๆที่นี่สุดยอดเลยนี่พี่น้องเอ้ย
หลายแล้ว
เนื้อเน้นๆเต็มๆเลยเด้อครับ
โอ้ทำไมให้เยอะให้เยอะจังเลยนี่
อืม
ปกติเขาไม่ ปกติเอานวดออกอีกก็ได้มันเยอะไปอยู่นะนี่ถ้านี่เราให้เยอะนะนี่
อืม อืม
ให้เยอะมาก โอเค
โอเค เดี๋ยว
สาธุสาธุ
โอ้ย นี่คือบ่มีเลยจ้ะ
นี่ยูมันของลงหันละลงไปละ
อันนี้ ซื้อเพิ่นว่า ขี้ผึ้งพี่แล้วครับ
นี่นะ
อันนี้ พี่น้อง อันนี้ซื้อเพิ่นว่าขี้ผึ้ง
ผึ้งนี้มันต้องขี้ ผึ้งขวงตะเว้นตะวันที่เอามาทำนี่
อื
เอามาทำ
ม
มันพวก นวดแล้วก็ใส่มวลสาร ใส่มวลสาร
ครับ
ต้องไปทำกลางคืนไปทำอยู่ที่ป่าช้า
อืม
ก็คือหาถ่านที่เขาเผาผีนะ
อืม
เอามาเป็นเชื้อเพลิงแล้วก็มีถ่านไม้รัก
อ๋อ
ถ่านไม้รักเป็นพื้นไม้รัก
เพิ่นไม่รักเพิ่นไม่ยม
ต้นมะยม
อ๋อครับ
มีสองอย่าง แล้วก็เอาอิฐที่เขาเอาอิฐที่ข้างๆผีที่เป็นเมรุเก่าเป็นพระเป็นที่พวกเขาที่เขาเผาผีแต่โบราณนะ
ครับผม
จะมาทำเป็นหุง เราก็ทำพิธีพอทำพิธีเสร็จปุ๊บเรียกพวกข่าวเทวดาพวกเชิญมานะเราต้องไม่ทำหรอกเราก็เอาเครื่องใส่ไปเรียบร้อยใส่ทุกสิ่งทุกอย่างมวลสารใส่ทุกอย่างแล้วก็ให้เขาทำเองแล้วก็คืนสายสิญจน์รอบแล้วเขาก็ทำเองพวก เชิญลงมาแล้วก็ทำเองตอนเช้าเราก็ไปเอา
อ๋อมันสิเปื่อยเอง
มันก็จะละลายของมันเอง
อ๋อ
ทำเสร็จหมด
ละลายเองเปื่อยเองมาเลย ว้า
ใส่พุทธคุณแล้วก็มีว่าน108มวลสาร108แล้วก็มาใส่พวกว่านนี้เข้าไปอีกมาเสริมเข้าไปอีก
ว้า อ๋อให้มันเพิ่ม
มันจะมาเพิ่มกำลัง
กำลัง
เพิ่มกำลังเพิ่มอิทธิฤทธิ์
ให้อิทธิฤทธิ์ให้มันขลังขึ้นกว่าเก่า
ปรารถนามันจะปรารถนาได้108อย่างถ้าคาถานี่มัน้ก็มีนักเมติอย่างเดียว
โอ น่ะ108อย่างนี่พี่น้องเอ้ยบ่ธรรมดาเด้ครับ
มันจะมีเทวดาปกปักรักษาคุ้มครองเวลาเราไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วอธิษฐานเอา
อืม
เวลาเราอธิษฐานเราก็ยกขึ้นใส่มือมาแล้วเราจะทำอธิษฐานให้ดูอันนี้ใส่มวลสารเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่า ครับ
เราก็ใส่ให้มันอยู่ในกลางมือเรานี่ เวลาเราจะอธิษฐานสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน
อืม
ว่านะโมต้องว่านะโมสามจบก่อน
อืม
อธิษฐานนี้ให้มันติดอยู่กลางมืออธิษฐานพอเราทานสามเจ็ดก็ภาวนาหรือเราจะว่า โอมสีวายะนามะนะเมติก็ได้หรือเราจะเอาแต่หัวใจก็นะเมติอย่างเดียว ภาวนาเข้าไป สามจบก่อนก็ได้สามจบห้าจบเจ็ดจบ เก้าจบ12จบคือแห่งความสำเร็จคือ12จบนี้มันจะ ครอบดวงชะตาของเรา12ราศีชะตาของเราและในบ้านในเรือนของเราทุกคน จะปกปักรักษาคุ้มครองมันจะดูดมือเราตุ๊บๆอยู่ได้ไหนเนี่ยมันจะดูดมือแล้ว ตั้งจิตเข้าไปนะเมติภาวนาเข้าไปก็อธิษฐานว่าถ้าขาดเรื่องเงินก็บอกว่าเรื่องเงิน ถ้าเราจะทำเป็นธรรมาค้าขายแล้วก็บอกวันนี้ขอให้เทวดาผู้ปกรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้อยู่ในนวดกลับนี้ขอให้มีทางเมตตามหานิยมแล้วก็พูดไปเราจะปรารถนาสิ่งใดให้เขาพูดเอาอยู่ในนี้ ถ้ามีพุทธคุณจริงก็ขอให้มีพุทธคุณอยู่ในมือนี้ มันจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่ในมือเราสาธุ
อ๋อ
ลองทำดู
อย่างนี้ครับ
มันลองทำดูลองทำดู
อ๋อ
ลองคิดลองทำดู
เออแม่นได้พี่น้องเลย
เพราะว่ามีพุทธคุณมาก
เออเนาะ เต้นตุบๆเลยพี่น้องเลยตุบๆเลย บริการ
มันจะ ดูก่อนนะ ถือไว้ เดี๋ยวอันนี้ไม่เป็นไรไม่ดู มันจะมีบางกับ มันจะมีบางกับ
อืม
อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้มันดีมากอยู่ อันนี้
อืม
อันนี้มา
<laughs>
เนี่ย
มันคือติด มันคือติดอย่าง
มันจะมีเคล็ดลับอยู่ในนี้นอกจากคนที่จะเอาไปใช้และอธิษฐานเอา
อ๋อ
เพราะว่า เหนือฟ้าก็ยังมีฟ้าอันนี้มันจะอยู่ในนี้
โอ
นะแล้วแต่คนจะได้นะ
้ เออ
มันมีมันของมันศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วอยู่ในตัวนี่
แต่ว่ามันมีพิเศษ
มันไม่ใช่มีพิเศษพิเศษทุกอัน
พิเศษ
พิเศษทุกอัน ออกแม่ ออกไป ปิดฝา
โอ
ปิดฝาเขา
้ ครับปิดฝาครับบัดนี้พี่น้องบรรจุมวลสารเรียบร้อยแล้วเนี่ย เห็นปะ เห็นเนาะครับเนาะ
อันนี้มันก็ได้อีกเป็นพันคนอยู่นะถ้าจะใครจะจองก็มาหาอันนี้ก็ได้ไอ้ อะไรนะอะไรนะชื่ออะไรนะ
บ่าวไทยทำมือวะ
บ่าวไทยทำมือนี่
โอ้อาจารย์
ลูกศิษย์ลูกหา
ครับ
เอาปิดให้ถูกฝามันด้วยปิด
อ๋อมันต้องสีน้ำเงินกับสีน้ำเงินนี่เห็นปะครับ
มวลสารเก็บมวลสารตรงนี้ด้วยเด้อ
ครับมื้อนี้ก็ ที่ลงคลิปไปรอบก่อนเนาะว่าคือเขาหลงเนาะ ก็เลยเอามาบรรจุไว้เนาะในตลับครับผม ครับ บรรจุเรียบร้อยแล้วครับ ปิดฝาให้แน่นนะครับ เอ้าโอ้ยเอ้ยคนละฝาตัวนี้
ฝามันเลย พี่เด้
สายมันขาดแล้ว มาถึงอยู่พี่อาจารย์
อืม เพราะว่าลงคาถาเป็นตัวคาถาลงหน้าปิดให้หมดแล้วข้างล่าง
อ๋อ ไม่คือปิดไม่ได้ตัวนี้ เรียบร้อยหนึ่งตลับ นี่ครับ
งั้นหนูจ้องเอาตลับที่มันติดอะ
<laughs> ไม่มีไม่รู้ตลับไหน ว้าย ว่าปิดว่าทำกันวะ ตัวไหนเนาะ
อืม
ตัวนี้
กดลงก่อน ไม่ต้องล็อกมัน
คนละฟ้าจ้ะ ว่าได้
ถึกล็อกเนี่ย
พี่ว่าได้จะจากกันเนี่ยนะ ไม่มัน
เรื่อง มันคือปิดได้อยู่ หลายคนบอก
จังหวะ
ปิดไหม
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เรียบร้อย ได้แล้ววะ พอแล้ว มันบ่รุดออก เนี่ย
มาได้คนละฟ้า ฟ้านี่ฟ้านี่
ลายบ่มันเต็มบทบ่ เต็มบ่จัง นี่บ่ ฮะ
มาได้
ตัวนี้ก็ได้อยู่
ก็แสดงว่าเป็นน้ำฝาไปพี่ โอ้ยคนละแบบเลยนี่จ้ะ นี่ตัวนี้ บ่มันบ่คือกันเด้ มันน่าจะเป็น
นี่เด่นตัวนี้มันอ่างนี่ อายนี่
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวนี้ รับนี่ ปั๊บน่ะถูกต้อง
เมื่อถือฟ้ามันก็แม่นเนาะ มันแม่นอีหลีบ่คิดว่าอะไรเป็นอีหลี
แสดงว่าตลับนั้น ของแท้
มันเป็นทำไมมาฟ้าไหม
ว่าเป็นยังครับวันนี้นะ
แม่นบ่ มาฟ้าไหมบ่ มันหลายบ่ มันหลายคนบ่
ปิดแล้วนะ
ปิดไม่ลง มันเยอะกว่านี้ ตะกี้ก็ปิดลงอยู่ตะกี้เนาะบางเราเปิดก็เปิดยากอยู่แน่นอนแม่นบ่ ถึงแล้วทุกวัน
นี่ครับอาจจะมาเชิญตรงนี้นะครับ
ครับ
นี่ครับเรียบร้อยครับผม เยี่ยมครับ
พัฒนาโศกลาภมันเห็นพอเรียกว่าเนาะ
มีเลขเด็ดพร้อมด้วยจ้ะนี่พี่น้องเลย นี่เห็นว่าเนี่ย นี่เห็นว่าเนี่ย
เดี๋ยวนี้
นี่ เห็นว่านี่ ครับเดี๋ยวพบเจอเดี๋ยวคลิปหน้าได้ครับเด้อพี่น้องคลิปแล้วคลิปนี้แค่นี้นะครับเด้อ โอเค